ดูดวงชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงโดดเด่น ดวงอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจรจาได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงเสือวิ่งเข้าชน ดวงรวยจนน่ากลัวอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง อัศวินถือดาบขี่ม้าปาดประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านต้องสังเกตโชคชะตาของท่านให้ดีว่าโชคชะตาของท่านกำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภบ่งบอกถึงการที่ท่านเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาทันทีทันใดชะตาชีวิตรุ่งโรจน์ นะครับผมสิ่งต่างๆที่ใครไม่มองไม่เห็น นะครับผม บ่งบอกถึงว่าโชคชะตาของท่านเป็นบุคคลที่มีอำนาจถึงได้มองเห็น มองเห็นโอกาสทองโอกาสที่จะมีความประสบความสำเร็จ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเหนือกว่าใครทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งครอบครัว ครับเงินทองก็มาเยอะแยะมากมายดวงเสือวิ่งเข้ามาชนก็คือว่ามีเรื่องให้ต้องปะทะ มีเรื่องต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีเรื่องที่ต้องต้องเร่งรีบหาเงินทันทีทันใด ไม่มีไม่ได้ต้องรวยเดี๋ยวนี้ต้องรวยจนน่ากลัวแต่ดวงชะตาของท่านจะต้องมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับผมจะมีอุปสรรครอท่านอยู่ ให้ท่านเดินอ้อมเอาถ้าเป็นไปได้ ครับผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านจะกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา ทันทีทันใด เมื่อถึงเวลาสิ่งที่ใช่ เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนบ่งบอกถึงดวงชะตาที่มีอำนาจ ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโตต้นไม้อิงหลัง ครับจะทำอะไรก็ประสบเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาเป็นเศรษฐีทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับผมดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดปักเต็มหลัง ดวงชะตากระสับกระส่ายเจอเรื่องราวต่างๆก็มารุมเร้าแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆก็มารุมเร้า ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ อะไรบางอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาของท่านท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแล้ว รายได้จะสูงเป็นพิเศษ จะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใดท่านตกตำแหน่ง ส่งมอบอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาทำให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตา จะทำอะไรก็แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเกิดความมั่นคง พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบเร็จครับผมจะมีโอกาสทอง จะนำพาซึ่ง สิ่งที่ท่านนำพาซึ่งความประสบเร็จมาทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินกระวนกระวายกระสับกระส่ายแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบเร็จ จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุย ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์เป็นเศรษฐี ครับผม พระราชาแห่งถ้วยเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วยังมีการตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาสามเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมเจ้ากรรมนายเวรจะเข้ามารุมเร้าเราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาทันทีทันใด สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมดวงชะตายังตกตำแหน่งเอมเมอรัลเขาเรียกว่าร้อนแรงจนทนไม่ไหว ประหัตประหารศัตรูหมู่มารและโชคชะตาของท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองและเกิดความว่าอยากจะรวยเดี๋ยวนี้รวยทันทีทันใด ไม่มีสิทธิ์เลือกข้าพเจ้าต้องรวยถ้าไม่รวยไม่ได้ แน่นอนครับท่านต้องรวย แต่ท่านต้องเลือกให้ถูก ถ้าท่านเลือกถูกท่านเป็นเศรษฐีถ้าเลือกผิดล่ะ ชีวิตตกต่ำเบี้ยดิน เราดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมครับไปด้านหน้าก็ผิดด้านหลังก็ผิดนั้นไปได้ทางด้านเดียวไปด้านหน้า นะผมถอยหลังก็ผิดก็มีค่าเท่ากัน นะผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคตาโชคโชคตาตาต้องเลือกให้ถูก นะผมเลือกที่สุขสมสมหวังดังใจหมายแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวโดดเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะผมท่านจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ท่าน จะเจอ สิ่งที่ใช่ นะครับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถ้วยทองเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวฟ้าผ่าลงกลางเดอะทาวเวอร์ทะเลาะวิวาทกันพังพินาศ ท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสมเร็จ นะครับผมใครบางคนจะคอยประจบประแจงเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษเพราะว่าโชคชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดี การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารอัศวินนะครับอยู่ในวงล้อม นะครับผมท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองนะครับผมกับเรื่องราวต่างๆคนที่เข้ามาลักษณะหลอกลวงชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงทีครับท่านควรที่จะต้องหลบหลีกให้ไกลระวังเรื่องการเซ็นสัญญา นะครับผมเรื่องการเซ็นค้ำครับจะทำให้ท่านเป็นหนี้เป็นสินได้โดยใช่เหตุ พระราชานั่งบนบัลลังก์ถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จท่านจะมีโอกาสทอง โอกาสที่จะค้นพบคบเจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ ปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายจะได้แก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา นะครับจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีนะครับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดต้องแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีดปักตรงกลางใจ นะครับผมกระวนกระวายนะครับสับสนงงงวยว่าจะเอาอย่างกันแน่ นะครับผม โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีแล้วครับ ชาวราศีพฤษภรวยจนน่ากลัวดวงเสือวิ่งเข้าชนปะทะกับใครบางคน ครับผมดวงชะตาของท่านเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ครับผมทำไมจะไม่ได้ครับดวงใหญ่ขนาดนี้ดวงพร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะไฟครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสวัสดีครับ